นะคะส่วนตัวของฝ่ายพิธาเองเนี่ยนะคะหลังจากที่ไปแห่ไปแห่มาจนครบเนี่ยนะคะก็มาวิเคราะห์รัฐบาล มาพูดง่ายๆว่ามาสอนนะคะมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมันใช่เหรอคะมีหน้าที่อะไร หน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลดิฉันบอกเลยค่ะว่าเป็นของประชาชน นะคะวันนี้ นะคะถ้าเป็นเหมือนกับว่าเออถ้าคุณได้เป็นฝ่ายค้านหรือคุณอะไรเลยก็ไม่ว่าเลย วันนี้คนลืมไปแล้วว่าพรรคก้าวไกลมีหัวหน้าพรรคชื่อ ชนทวัฒน์ตุลาธน นะคะแต่กลับกลายเป็นคนก็ยังคงติดภาพว่าพรรคก้าวไกลมีหัวหน้าที่ชื่อพิธาเพราะเขาไม่หยุดเลย เขาจะหาเสียงไปถึงไหนนี่มันเลือกตั้งผ่านมาตั้งกี่เดือนแล้วยังหาเสียงไม่หยุด นะคะเศรษฐาไม่มีโรดแมพที่ชัดเจนเนี่ยมันใช่เหรอฮะ โรดแมพที่คุณว่าเนี่ยคืออะไร ถ้า คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐาไปทำนโยบายที่เป็นของก้าวไกลนะคะเศรษฐาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเศรษฐาก็ต้องทำตามนโยบายของเพื่อไทยสิไอ้ควาย ถ้ามึงอยากจะทำนโยบายของตัวเองมึงก็ต้องรอสี่ปีค่ะกติกาเป็นแบบนั้น ยกเว้นมันจะเกิดสาเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นมากูก็ไม่ได้อยากรู้ฟ้าดินค่ะกูไม่รู้นะแต่ณวันเนี้ยพูดจริงๆเลยค่ะ สามเดือนกว่าแล้วมึงมาวิพากษ์วิจารณ์เขาขนาดเนี้ย จะบอกเลยว่าถ้ามึงเป็นรัฐบาลนะหรือมึงได้มีโอกาสจะตั้งรัฐบาลสามเดือนนี้มึงยังตั้งคอรอมอไม่เสร็จเลยมั้ง เพราะไม่มีใครเอาด้วย ล่าสุดเนี่ยพรรคไทยสร้างไทยประกาศแล้วค่ะ ว่าไม่เห็นด้วยกันหนึ่งหนึ่งสองไม่เอาแน่นอนแล้วมึงจะไปจับมือกันเป็นฝ่ายค้านมือทำงานด้วยกันได้ยังไง ในเมื่อผู้นำฝ่ายค้านยังกอดหนึ่งหนึ่งสองเอาไว้แน่น แต่ในขณะที่พรรคร่วมไม่มีใครเขาเอาด้วย แค่นี้ก็เห็นปัญหาแล้วไหมคะแล้วยังสนับสนุน เรียนบอกว่ารักชอบมันส่วนหนึ่งแต่คุณต้องมองว่าวันนี้เพื่อประเทศชาติเพื่ออะไรก็แล้วแต่ นะมันจะมัวแต่มาบิดกันอยู่อย่างนี้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกกันอยู่อย่างนี้ จบค่ะ ไม่ต้องทำหาอะไรกันค่ะ ส่วนตัวเองบอกว่าตัวเองมีรถแมพที่ชัดเจนแล้วมีประโยชน์ไหมคะ ทำไมไม่อายอ่ะที่พูดเนี่ย นะคะ นายกเขาบอกว่าทำอะไรได้ก็ทำอะไรที่มาเฉพาะหน้าก็ต้องทำก่อนพี่ปากท้องพี่น้องประชาชนต้องทำก่อน รถแบบมันมีไว้สำหรับประเทศที่ไม่ได้เกิดปัญหาบริหารประเทศไปเสร็จแล้วปัญหาต่างๆหมดไปคุณทำรถแมพได้เลยค่ะณวันนี้มึงจะเอารถแมพอะไรไหนจะยางไหนจะข้าวไหนจะอ้อยมันสำปะหลังน้ำมันนะค่าฟงค่าไฟอะไรถาโถมมาตอนเนี้ย ถ้าเป็นมึงมึงมึนไหม มึงมึนไปแล้วล่ะมึงทำอะไรไม่ถูกหรอกนี่เขามืออาชีพบอกเลย นะคะ ดูพรรคตัวเองก่อนเถอะค่ะ ไม่ต้องมาสืบพรรคคนอื่น วันนี้มาวิพากษ์วิจารณ์ปานประหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยนะคะมีเครดิตมีอะไรนักหนา ก็แค่แห่ไปแห่มานะโรดแมปของเขาเขาก็ทำของเขาเอง ความชัดเจนของโรดแมปคืออะไร มันจะชัดเจนได้ยังไงในเมื่อประเทศมันผันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะเอาง่ายๆสองวันก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะคะ เอ็ม อี ที ไอ ชื่นชมนโยบายส่งเสริมการลงทุนของไทย อย่างนี้ถึงมึงทำไมไม่พูด อย่างนี้ต้องมีโรดแมปไหมคำว่าโรดแมปต้องเขียนต้องอะไรเลยเหรอมึงก็ไปดูสิว่าวันวันหนึ่งเนี่ยรัฐบาลนี้เขาทำอะไรเศรษฐาทำอะไรบ้าง นะขอบคุณที่ไทยดูแลเอกชนญี่ปุ่นที่ลงมาลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่องเอามึงมาทำไมไม่พูด พร้อมสนับสนุนความร่วมมือทางเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่นให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น และยินดีร่วมมือกันในกรอบ Asia Zero Emission Community นะคะหรือ เอ เซกซ์ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานควบคู่ กับการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานรวมถึงยังได้เสนอข้อริเริ่มในการจัดตั้งกลไกนะคะเพื่อร่วมกันพัฒนาแหล่งพลังงานสีเขียวกับไทยหนึ่งแล้ว นะคะต่อมานะคะก็ไปพบผู้บริหารบริษัทคูโบต้า นะคะบริษัทคูโบต้าเนี่ยนะคะเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร เขาให้ความร่วมมือกับเราเพราะคูโบต้าเป็นบริษัทที่เกษตรกรไทยรู้จักมาอย่างยาวนาน นะและคูโบต้าเนี่ยก็ยังจะยกระดับนะคะของเกษตรกรอะไรได้นี่ก็คืออีกหนึ่งซึ่งมึงมีปัญญาทำไหม นะคะ แล้วที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาเปิดดีลทั้งหมดเนี่ยแปดบริษัทดึงการลงทุนเพิ่ม สร้างรายได้ให้ประชาชนมั่นใจสำเร็จรัฐบาลนี้ทำไมไม่มีคนพูดถึง นะถ้าเขาจะอยู่ในประเทศนะเพื่อที่แบบว่าเออจะได้ดูว่าเออไม่ต้องไปนู่นไปนี่ทำไมต้องไปนู่นไปนี่นี่ไง ไปทำไม นะคะ ไปเนี่ยนะก็ไปดีลกับมิตซุยหารือเรื่องพลังงานสะอาดการตรวจเจาะการส่งก๊าซเชิญมาเปิดสำนักงานใหญ่ในภูมิภาคในไทย นะคะเสร็จแล้ว Honda มีแผนลงทุน ห้าหมื่น ล้านบาทภายในห้าปี นิสสันยืนยันจะลงทุนในไทยเพิ่ม นะมิตซูบิชิสนใจผลิตรถปิกอัพ อี วี ในไทยเป็นฐานในการส่งออก อีซูซุพร้อมลงทุน สามหมื่นสองพัน ล้านบาทในห้าปี มาสด้ามั่นใจการผลิตรถนะคะของไทยเพื่อส่งออกซูซูกิขอให้ไทยส่งเสริมการลงทุน เสนอบริษัทผลิตมอเตอร์ไซค์ อี วี ในไทย โตโยต้าหารือเรื่องรถกระบะนะคะซึ่งจะผลิตรุ่น อี วี ในไทยภายในปี หกแปด ซึ่งนายกให้ความมั่นใจเรื่องสถานีชาร์จด้านบริษัทก็จะเร่งการผลิตให้เร็วขึ้น ทั้งหมดเนี่ยนะคะคือการไปดีลมาแปดบริษัทไม่พูดค่ะ จะเอาแต่รถแบบ จะบอกว่าไม่มีรถแบบที่ชัดเจนมึงจะเอาความชัดเจนอะไรในเมื่อประเทศวันนี้เขาเพิ่งเข้ามายังไม่ถึงสี่เดือนเลย ถามหน่อย นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของเอ่อ นะคะการที่ นะจะพูดถึง เรื่องของ Apple นะคะทิมคุกตอบรับเศรษฐาเผย Apple พร้อมจับมือไทยยกระดับแรงงานการศึกษาอุตสาหกรรมแรงงานนู่นนี่นั่น คือวันนี้พูดจริงๆเลยนะฉันไม่ได้อยากจะพูดเรื่องพวกนี้เลยแต่ว่าสื่อแม่งทำหาอะไรกันอยู่ ทำไมรัฐบาลทำขนาดนี้มึงไม่มีใครพูดถึงเลยมึงจะมัวแต่มาคิดว่า ทำไมเขาต้องไปนู่นไปนี่มึงนั่งอยู่ในบ้านนี่นะฮะเขาจะมาหามึงเหรอ ถามหน่อย แล้วล่าสุด นะคะ เศรษฐาทำสำเร็จอีกหนึ่งงานค่ะ ประธานาธิบดีอินโดยืนยันสั่งซื้อข้าวไทยกลางงานอาเซียนที่ญี่ปุ่นสองล้านตัน กลางงานอาเซียนที่ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่มาแซะบอกว่าโอ้ยเขาก็คุยไปอย่างนั้นแหละตามมารยาทไม่ไม่ได้เหมือนพ่อมึงค่ะพ่อมึงที่ไปยืนแค่ขี้มูกนะคะแล้วก็ไปยืนจับธงชาติผิดๆถูกๆไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครไม่รู้จะพูดสื่อสารอะไรกับใครไม่ใช่ค่ะ นะคะอันนี้กลางงานอาเซียนที่ญี่ปุ่นเขาไม่ซีซัวพูดละค่ะ นะคะสองล้านตัน ถามว่าแล้วสุดท้ายข้าวของชาวนาจะขายได้ไหมขายได้ไง เพื่อไทยเขาทำงานทำงานขนาดนี้ยังถูกด่าตกลงมึงต้องการนายกแห่ไปแห่มาและต้องการแต่ละคนที่ออกมาสร้างวาทกรรมแม้กระทั่งคนที่ยืนด่าทหารไม่ว่าจะเป็นตั๋วนู่นตั๋วนี่ตั๋วชงตั๋วช้างนะคะหรือจะเดินหรือจะแหกปากด่าว่ามีทหารเอาไว้ทำไมสุดท้ายเวลาที่เข้าไปหาทหารก็เห็นไปทำความเคารพเขาอย่างดี ได้ข่าวมาว่าพูดกับเขาอย่างดีนะไม่เห็นเหมือนที่ไปตะคอกหาอะไรอยู่ในสภาเลย ก็พูดกับเขาอย่างดีนะที่บอกว่าเพื่อไทยสู้ไปกราบไปนะมึงก็ทำไปกราบไปค่ะ กูยังไม่เห็นมึงขัดขืนว่ากูยืนยันไม่กราบเพราะกูเคยประกาศไว้แล้วว่ากูไม่สู้ไปกราบไปมึงก็กราบค่ะ มึงไปที่ไหนมึงก็กราบค่ะรูปปงรูปปั้นมึงกราบหมดค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นอย่าไปเหมือนรุ่นพี่มึงนะคะเฟสหนึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะกลายเป็นนะคะเหมือนกันในเฟสสอง นะแล้วเรื่องนโยบาย One Family One Soft Power นี่ก็แซะกันจัง บอกว่าอุ้งอิงอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันจะบอกเลยนะคะคนที่คิดอย่างนี้ได้เนี่ยนะคะสมองไม่ปกติละค่ะ เพราะคนที่จะทำอะไรต่ออะไรระดับชาติเนี่ยนะคะเขาต้องคิดกันมาแล้ว อุ้งอิงเนี่ยยังใหม่เพิ่งเข้ามาสู่การเมืองยังไม่เท่าไหร่เลยมึงจะเอาอะไรนักหนา แต่สิ่งที่เขาคิดเนี่ยถามว่าพวกมึงอยู่กันมากี่ปีมึงคิดกันได้ไหมล่ะ วันวันหนึ่งคิดแต่จะแก้นู่นแก้นี่วันวันหนึ่งคิดแต่จะล้มนั่นล้มนี่ เข้ามาไม่เคยพูดถึงปากน้องพี่ท้องพี่น้องประชาชนไม่เคยคิดถึงการพัฒนาทั่วๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการที่เขาจะส่งส่งเสริมนู่นนี่เนี่ยอย่ามัวแต่มาคิดว่าเขาพูดผิดพูดถูกอย่ามัวแต่ไปคิดว่าเขาโง่ถ้าเขาโง่เขาไม่สามารถบริหารกิจการในครอบครัวของเขาจนกระทั่งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วค่ะ นะ ถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย ต้นทุนเขามี เพราะฉะนั้นเขาน่าเชื่อถือกว่าคนที่ บริหารกิจการของตัวเองก็เจ๊ง นะทำจนกระทั่งญาติพี่น้องนะคนในตระกูลมึงเองเนี่ยทุกวันเนี่ยเขายังอยากจะด่ามึงเลย เพราะไปทำไปไปทำให้เขาซวย และที่ฉันเคยพูดนะบอกว่าคนที่จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี มาเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง ยังไม่เสือกรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยนะมีคุณสมบัติอะไร ที่จะไปทำให้ต้องผิดและในที่สุดจะนำพาพรรคไปถูก ไปเป็นคดีเป็นอะไรนู่นนี่นั่นที่พรรคมึงยุ่งเหยิงอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้มีใครไปทำอะไรมึงเลย นะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีหุ้นสื่อไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรทั้งสิ้นมึงก็ทำตัวของมึงเอง นะคะตระบัดสัตว์แค่ไหนที่บอกว่าตัวเองดีลสวไม่ครบแล้วได้เสียงครบแล้วสุดท้ายมีสิบสามคน แล้วอย่างนี้ไม่ถือว่าโกหกประชาชนเหรอฮะและไอ้ที่ด่าเพื่อไทยทุกวันเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยได้อะไรตั้งเยอะแยะ นะคะชาวนาก็มี ก็มีคนซื้อข้าว อ้อยก็ขึ้นราคา ยางก็ขึ้นราคา นะเดี๋ยวก็มันสำปะหลังลำไยทุกอย่างหมด นะคะเพราะฉะนั้นนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยหรือ one family one soft power เนี่ยก็คือนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เฟ้นหาศักยภาพของคนไทยทุกครอบครัวนะคะอย่างน้อยครอบครัวหนึ่งคนเช่นทุกวันนี้เราก็มีนะคะเช่นบางทีเนี่ยเป็นบางครอบครัวอ่าอย่างกรณีที่ว่าสมมติว่าเขาทำมีดหรือทำอะไรเนี่ยเขาก็ทำเป็นครอบครัวนะหรือที่เราไปเห็นชุมชนทำนู่นทำนี่เนี่ยอันนี้มันมีอยู่แล้ว นะคะเขาบอกว่าทักษะด้านการทำอาหารร้องเพลงออกแบบศิลปะกีฬาอื่นๆโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เขาจะสร้างแรงงานทักษะสูงถึงยี่สิบล้านคนเนี่ยสร้างงานยี่สิบล้านตำแหน่ง มีรายได้อย่างน้อย สองแสน บาทต่อคนต่อปีสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศให้ไทยเป็นผู้นำของโลกด้านซอฟต์พาวเวอร์ผิดตรงไหนคะ เขาคิดทำอย่างนี้ได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งจะด่าทำไม นะคะ มึงต้องการรัฐบาลที่วันวันหนึ่งสร้างแต่วาทกรรม คิดจะทำนู่นทำนี่แต่ไม่เคยมองค่ะว่าตัวเองเนี่ยจะมีศักยะศักยภาพไหม วันนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนตัวเองจะเข้ามาดูแลประชาชนมึงดูแลตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ ที่ดิฉันพูดเนี่ยนะไม่ได้ด้อยค่าอะไร แต่ที่ต้องพูดเพราะว่ามึงมาด่าเพื่อไทยไง